สวัสดีค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมาแชร์ไอเดียเทรดประจำวันที่ 21 เดือน 3 เนาะ โอ มาถึงก็ น่าจะเป็นข่าวจากเมื่อคืนนะคะ ทองคำก็ร้อนแรงมากเลย ก็เลย เดี๋ยวเข้ามาแชร์ไอเดียกันดีกว่าค่ะพี่ๆว่าเขาจะไปจากตรงนี้เขาจะไปตรงไหนได้อีกเนาะ ก่อนอื่นเลยอะเมื่อวานน้องมีอัปเดตแผนในชุมชน ก็คือ แบบ ดูแล้วแหละว่า น่า จะแบบว่าเล่นแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเราด้วยความว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ากราฟเขาจะเลือกทางไหนเราทำได้แต่คาดการณ์เนี่ยอันนี้ก็คืออัพในชุมชนนะคะพี่ๆว่า เดี๋ยวจะประมาณนี้นะเขาจะรอเบรกกรอบขึ้นไปแล้วมันจะมีเป้า day แชร์ไอเดียทองคำ day อะค่ะแต่อันนี้มันไม่ขึ้นเนาะพี่ๆไปหาดูนะว่า ว่าจะไปแถวประมาณ 2,300 อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยทำไว้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราทำไว้ในชุมชนตั้งแต่ 11 วันที่แล้วว่า ไม่รู้เขาลองจับมาลองจับ pattern ดูอะค่ะว่าเขาอาจจะเล่น AB เท่ากับ CD หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่น AB เท่ากับ CD อ่ะ มันจะมีเป้าหมายที่ดีจะไปได้มีอยู่ประมาณ3ป้ายที่ว่ากะคร่าวๆคือ 2,219 แล้วก็ 2,262.50 แล้วก็ 2,320 ตรงนี้ปรากฏเขามาถึงตรงนี้แล้วเขาเหมือนเขายังยืนได้อยู่เนาะด้วยว่าวันนี้มีข่าวแล้วตอนนี้เขาเล่น pattern สามเหลี่ยมเวลาเขาเบรกออกมาเนี่ยเราเอาขาตัวนี้ไปต่อขานี้เขาก็ถึงดีกรีสิ่งที่เจอคือเขาอาจจะไถขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้หรือเขาอาจจะย่อลงมา retest ตรงนี้ค่ะแถวประมาณ 2039 40 60 หรือจริงๆป้ายแรกอะน้องมองที่ 80 ก่อนนะคะป้ายกลมๆเหมือนที่แจ้งใน YouTube อะค่ะเพราะว่า ในช่องชุมชนเนี่ยมันเป็นแผนต่อเนื่องมันเป็นแผนต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเทรดต่อเนื่องกันอย่างเงี้ย นี่นะคะอะไรเพลงอะไรก็ไม่รู้ของเขาขึ้นมายืมคอมเพื่อนมาค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะน้องแชร์ไว้ว่า จะมีโอกาสขึ้นไปแล้วตรงนี้มันไม่ขึ้นเนาะใช้ชิปฟอปอะค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวหา เขาเรียกว่าอะไรนะ หากราฟก็ได้ค่ะว่าอันไหนเนาะเพราะว่ามันต้องใช้รูปชิปฟอปต่ออันนั้นแหละมันจะเป็นtarget ของตัวนั้นล่ะค่ะใช้ต่อเดี๋ยวน้องหาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเรื่อง ทองคำแท่งด้วยว่าจะมาถึงสุดทางชุดขู่ที่อัพเอาไว้แล้วแล้วก็พูด BTC หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันทุกอย่างทรัพย์สินเขาขึ้นมารอข่าวเรื่องดอกเบี้ยจริงๆค่ะว่ายังไงคือเคยถามนักวิเคราะห์เนาะเราก็ไม่ใช่สายเทคนิคเนาะเขาพูดประมาณว่าถ้าทองคำขึ้นถ้าเกิดลดดอกเบี้ย เนี่ยเดี๋ยวเงินมันจะเข้าไปทรัพย์สินพวกนี้แหละแต่ถ้าเกิดเพิ่มดอกเมื่อไหร่เนี่ย เพิ่มดอกเมื่อไหร่เนี่ยเงินมันก็จะออกมาอะไรประมาณนี้อันนี้เราก็ไม่ใช่ สาย นักวิเคราะห์สักเท่าไหร่แล้วว่าแค่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มือสมัครเล่นดีกว่าค่ะพี่ๆนี่เป้าที่บอกว่าเมื่อวานนี้ที่เล่นภาพ day เนาะคือป้ายแรกเป็นอย่างน้อยคือ 2,133 เหตุผล คือว่าเราวัดสวิงทั้งชุดตรงนี้ขึ้นมา มันจะถึงแล้วน้องใช้ไอ Shift Form เนี่ยมันดีมากๆเลยของระดับมันใช้ได้ใน time frame ใหญ่นะพี่ๆ H4 ขึ้นไปอ่ะมันจะโอเคแต่อาจจะ error นิดหน่อยแต่ข้อดีคือเราไม่ผิดเทรนแล้วมันยังเป็น uptrend อยู่แล้วน้องมองว่ามันขึ้นเป็นซิกแซกอ่ะ จริงๆอ่ะเรามีการวัดชุดนี้เป็น 100% ของเขาด้วยนะคะถ้าเกิดเราวัดชุดนี้ขึ้นเป็น 100% จริงๆเนาะ เนี่ยปึ้งเนี่ย โอ้ยเป้าเขาไปได้เยอะเลยนะคะพี่ๆนี่เป้าเขา 100% เนี่ย โอ้ไปได้ถึงแบบนี่เลยแต่เราไม่ต้องมองตรงนั้นเรามองแค่แถว 61.8 100% ซิกแซกขึ้นมา 61.8 อยู่ 2,300 คือป้ายที่2คือป้ายแรกอะน้องแจ้งว่า 2,233 ประมาณ 2,220 แหละอันนี้ใช้ Shift Form ไงแต่ถ้าเกิดใช้ Fibo มันจะพอดี ถ้าใช้ Fibo ชุดเนี้ยเขาจะขึ้นให้พอดีเลยค่ะพี่ๆนี่ชุดนี้ ชุดต้นรอบนี่ มันจะงงพี่ๆไหม กลัวจะงงพี่ๆมากเลยนี่จะมีชุดต้นรอบเขาอยู่ชุดนี้ ยกวาง ดึงลง มันจะขึ้นให้ของเขาพอดีเลยค่ะทีนี้ของใน time frame ย่อยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าณตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าถ้าเขายืน 2,233 ได้อยู่เนี่ยป้ายต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2,330 อันนี้คือกรณียืนในระดับ day นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ในระดับ day อ่ะส่วนตัวน้องมองว่ายังไงก็ต้องถ้าจะไปจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องหาแรงแต่เขาขึ้นมาเหมือนเขาขึ้นมารอข่าวแล้วประกอบกับ time frame ย่อยตรงนี้ H1 ที่ทำไว้ก็คือว่า ถ้าเบรกขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีเป้าขึ้น H1 ชุดนี้ชุดแรกใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะถ้าเราวัดทั้งสวิงเลยนะเราทั้งสวิงเลยนะพี่ๆ ล็อกไว้ ทั้งสวิงเลยนะพี่ๆปึ๊บ เป้าเขาจะอยู่ 2,226 เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง หมายความว่า ตรงนี้จะกลายเป็นรับแล้ว 2,180 2,181 ตรงเนี้ยหัว PP ตรงเนี้ยเมื่อกี้พอเขาเบรกใช่ไหมคะ พอเขาเบรกขึ้นมาเนี่ย นี่ ปึ๊บเขาขึ้นไปปึ้งเขาลงมา test ไม่หลุดหัว PP ชุดเนี้ยแสดงว่าเขาจะไปหาเป้าบนของเขาต่อก็น้องประเมินไว้อยู่ประมาณ 2,226 แถวนี้แหละน่าจะ 2,230 กลมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะยังไงแต่จริงๆวันเนี้ย ข่าวเยอะนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะวันเนี้ยข่าวเยอะ น้องดูว่าข่าวค่อนข้างมากอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่า มีข่าวอะไรบ้าง ใช้ตัวกรองเหมือนเดิมนะคะ มันไวหน่อย ตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆที่สุดเลย แล้วก็ให้มันกระชับ เพราะว่าเวลาพี่ๆยุ่งๆแบบไว้ดูแป๊บเดียวไม่จำเป็นต้องดูอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะตูตีหนึ่งมีข่าวยังไม่ได้ตามนะ ตรงนี้แล้วก็โอ้มี CHF แดงเดือกเลยทุ่มครึ่งว่างงาน PMI ยอดขายบ้านมือสองวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะข่าวเยอะ ก็ กราฟก็ยังเล่นเป็นตามแผนเดิมอยู่นะคะ แผนเดิมที่ว่ามองว่าเนี่ยป้าย day เนี่ย ตอนนี้ก็คือมองย่อ buy แหละ แต่ว่า buy ไหมไม่ buy ไม่ buy เลยเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อนให้มัน คือถ้าเกิดจะ buy ตอนนี้นะพี่ๆเนี่ย buy แค่เนี่ยเส้นเทนเส้นเนี้ย2,180เนี่ย ถ้าหลุดก็ต้องถอย แต่จริงๆอ่ะน้องมองว่าถ้า day นะ มันก็รับได้2,170แล้วก็2,146อะค่ะ ต้องเลิก แล้วใช้ SMA หน่อย เนี่ย ได้แค่เนี้ย เนี่ย14วันหลุดนี่ลงหา21เลย เพราะนั้นถ้าพี่ๆจะ buy ก็คือ น้องหาจังหวะให้ H4 เขาขึ้นเป็นเหมือนเป็น bullish flag ด้วย ถ้า H4 ขึ้นเป็น bullish flag นะคะ พี่ๆ แล้ว Sto เนี่ยยังไถได้อีกหน่อยนึง ยังไงเขาต้องขึ้นไปทำแบบเป็น bear div แน่ๆ อันนี้เดาใจเขานะคะ ขึ้นไปทำ high และไอ้เจ้านี่ไม่ตาม ไอ้ divergence ขอโทษทีค่ะ divergence จะถามว่าจะลงไหม การจะลงคือต้องหลุดตรงนี้ 2,000 2,000 เท่าไหร่เนาะ ประมาณ 2,046 ถึงจะมองว่าหลุด ถ้าหลุดเขาลงได้ถึงไหนกรณีใคร sell มาเนาะ แต่ส่วนตัวน่ะแผนเราอะเรา SL กันออกไปแล้วนะคะ จะลงได้ถึง 2,001 เหมือนเดิม เป้าลง 2,001 เหมือนเดิม น้องก็มอง 2,001 เพราะว่า คือเหตุผลอะทำไมน้องถึง ย้ำเรื่องการ SL อะ มันสำคัญนะพี่ๆ SL มันสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะเนี่ยนี่ดูแผนกันหน่อย คือน้องอะแบบ ตอนนี้แบบที่ว่าลงป้องกันเลยมันมีคนเอา กลัวไงพี่ๆแบบว่าเรามาเป็นกรณีศึกษากลัวบางท่านเขาไม่ระวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจะย้ำเรื่อง SL ตลอดพี่ๆดูนะ สมมุติเนี่ย น้องบอกในคลิปในวันก่อนนู้นตลอดว่าถ้ามันเบรกแล้วยืนตรงนี้ได้น่ะ เขาจะมีเป้าบนเนาะเพราะนั้นตรงเนี้ยเรา sell สมมุติเรา sell จริง แต่เราโดน SL แค่6เหรียญ นี่ อันนี้เรื่อง mindset แล้วนะ6เหรียญแต่พี่ๆถ้าเกิดพี่ๆไม่ยอมบล็อกอ่ะ เอ้ย ไม่ยอม cut อ่ะ นู่นโดน2,220กลมๆ2,220ลบ เรา sell ที่2,180ใช่ไหมล่ะ พี่โดน40เหรียญพอพี่แตกนะ ถ้าไม่แตกก็เสียหายบาดเจ็บหรือว่านอยหรือว่าอะไร นั้นเนี่ยน้องถึงบอกว่า SL สำคัญ Money Management สำคัญมาก ๆ เพราะเขามีเป้าขึ้นแล้ว แล้วเป้าขึ้นเขาเนี่ยอยู่เนี่ย2,226 2,246เนี่ย เป้าขึ้นเขาแล้วก็สุดทางเขาเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 2,277 ใน ไอ้ไม่ใช่สุดทางขอโทษชุดขู่ของ time frame H1 คือขึ้นไปรอข่าวอ่ะ แต่ส่วนตัวน้องอ่ะมองว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเรารอจังหวะย่อ buy แต่ถ้า buy เนี่ย buy ตรงไหนส่วนตัวน้องนะ ลบอันนี้ออกให้หมดก่อน ถ้า buy ตรงเนี้ยได้เปรียบตอนเนี้ย80 73อ่ะจากต้านจะกลายเป็นรับ แล้วก็ SL แถวนี้ออกไปก่อน หรือถ้าเกิดใครยอมถือ SL ไกลอ่ะ10กว่าเหรียญนะมันจะไกลไปไหม2,160ต้อง13เหรียญเนี่ยส่วนตัวน้องนะว่าถ้าจะเล่นถ้าจะ buy นะพี่ๆนี่ถ้าจะ buy นะ ปึ้ง พี่ๆรออย่างนี้ดีกว่า รอ Sto H1 อ่ะ oversold ดีกว่าปึ๊บเพราะอะไรเนาะเพราะว่า oversold ปึ๊บยังไงเขายก low เขาจะดีดให้พี่รอบหนึ่งรอบ Sto หนึ่งยังไงโอกาสชนะสูง แล้วจังหวะ cut เนี่ยมันหาจังหวะ cut ง่าย ถามว่า sell ตอนเนี้ยได้ไหม sell ตอนเนี้ยน้องมองว่าได้ไหมได้ แต่พี่ๆทนแรงตรงนี้ได้ไหมล่ะอีกตั้งเกือบ10กว่าเหรียญอะตรงเนี้ยมันยังไงมันจะขึ้นไปเติม liquidity มันอยู่ดีอะคือต้องรอช่วงบ่ายแล้วทุกอย่างกราฟรอข่าว ถ้า sell ตอนเนี้ย ถามว่าเขามีโอกาสเบรกไหมมี เพราะว่าเป้าเขายังมีอยู่ แต่ถ้าเกิด sell ตอนนี้เนาะ เล่น time frame ย่อยนะคะ พี่ๆนี่ น้องเคลียร์กราฟให้ หากราฟโล่งๆดีกว่า เอากราฟนี้เนาะโล่งๆปึ้ง นี่ ยังไม่มีอะไร confirm ว่าหลุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะลงคือต้องหลุดตรงนี้ ต้องหลุดแถว 2,186 ซึ่งมันกลายเป็นรับอ่ะพี่ๆเพราะนั้นน้องมองว่า เดี๋ยวเราหาจังหวะย่อดีกว่า ถ้าใครจะเล่นเนาะแต่ส่วนตัวน้องอ่ะเหนื่อยอยู่เพิ่งกลับมายังไม่ไหว เนี่ยค่ะ มันมีสวิงชุดเนี้ย ชุดหักคอชุดเนี้ยลงแล้ว สมมุติถ้าเกิดเราวัดชุดหักคอชุดนี้ลงเลยนะ อันนี้เทรดสั้นแล้วนะพี่ๆ คือ ไม่ แบบเสี่ยงมากอะแต่ถ้าเกิดใครจะ buy ก็ได้ ย่อ buy ยังไงมันก็ได้เปรียบเนาะเทรนขึ้น แล้วก็ให้เลิกตรงไหน ขอ cut ตรงนี้ได้ไหม62 10กว่าเหรียญไกลไปไหมพี่ๆ เอาชุดนี้ก่อนแล้วกัน65 10เหรียญต้องเลิก ต้องเลิก วันนี้ใช้10เหรียญเพราะว่า คือ มีข่าวแรงด้วย นี่น้องหาจังหวะให้แค่ตรงนี้แหละอ่ะ ปึ้ง ส่วนตัวยังมองเป้าบนระดับ day ต่อนะคะ อันนี้ส่วนใครจะเล่นสั้นนะ แล้วก็นี่ ไม่ต้องคิดมากเลย แต่น้องว่ามันน่าจะไปต่อได้ น่าจะมีโอกาสไปต่อเนาะ อ่ะโอเค รับตรงนี้แหละ แล้วก็ เบรกตรงนี้ แล้วก็ sell ตรงไหน sell ก็ เอาตรงนี้แล้วกันค่ะพี่ๆนี่คิด แค่นี้แหละ sell 2,200 10 70กว่าเนี่ย ตรงนี้แหละค่ะพี่ๆอ่ะ น้องเอา สวิงชุดนี้ก่อน นี่มีเป้าขึ้นแล้วเอาแล้วก็ใช้ไปก่อนแถวนี้ตึก อ่ะ 2027 2215 แล้วก็ SL ข้างบน ถ้าใครจะเล่นสั้น เล่นสั้นใน time frame M 5 นาทีเท่านั้นนะคะพี่ๆ คือ 5 นาทีก็คือ 3 เหรียญ5 เหรียญออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเรารอตอนบ่ายเขาฟอร์มกรอบแล้วเดี๋ยวน้องมาอัปเดตให้อีกทีนึง ส่วนเป้าขึ้นเลยเนี่ยยังมีอยู่นะ เป้าบนนะ น้องใช้ชุดนี้ H4 เขาเป็น bullish flag แล้วพี่ๆเขาไม่ใช่ bullish flag เขาเรียกว่าอะไรนะ leading leading คือมันเป็นแบบว่าลงลงลงแล้วเบรกกรอบขึ้นมา เขาเรียกว่า leading แล้วมันก็จะเข้ากับเงื่อนไขภาพไอ้ที่ว่า continuous reversal ที่เราทำอ่ะ ที่ว่าน้องเอามาแชร์ที่เอาของช่องเซียวมา แล้วน้องแจ้งว่าเออเขาถ้าเกิดเขาเบรก เราจะขึ้นตรงนี้เป็นอย่างน้อย แต่ณตอนนี้เขาเกินแล้ว เราต้องมาดูว่าเป้าที่เขามีโอกาสไปได้อะมันจะประมาณไหน ส่วนตัวน้องจะใช้ ของ H1 ละกันค่ะ เพราะว่าถ้า H4 เป้าขึ้นเดี๋ยวโหดร้ายเกินไปเนาะ มันจะโหดร้ายเกินไปเป้าขึ้น H4 เนี่ยต้นรอบ H1 จะมีอยู่ชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาชุดนี้ สุดทางเป๊ะเลย เล่นสุดทางชุดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราขยับมาเป็นชุดนี้ รอบ RSI ด้วย เนาะ RSI เนาะ RSI เนาะ ชุดซ้าย ปึ้งชุดซ้าย นี่ รอบ RSI ชุดซ้าย เนี่ยค่ะ เป้าเขาเหลืออยู่ 2,225นะอีกหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าเขามาตรงนี้เนี่ย ก็คือต้องเลิกแล้วค่ะ เขาจะมีเป้าต่อไปอยู่แถว 2,300 แล้ว มันจะมีชุดขึ้นของเขาอยู่ 2,300 แล้วก็ time frame day อ่ะ เป้าขึ้นยังอยู่แถว 2,320 ประมาณนี้ก่อน เนี่ยค่ะ จะมี 2,335 เป้า day ต้องถอยก่อนแล้วมาเอาเป้า day แล้วก็ขยับขึ้นไปก็เป็นแถว 2,265 90 แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเบรกตรงเนี้ย ถอยก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเขาเอาของ time frame ใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้ เพราะว่าถ้าน้องเล่น time frame H4 อ่ะ เป้าขึ้น H4 อ่ะค่ะพี่ๆตามรอบ Sto นะ ตามสวิงย่อตื้นนะไม่แบบเขาขึ้นมาเนี่ยเขามาย่อแค่ชุดนี้เราวัดทั้งชุดตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย เป้าย่อของเขาเขาเพิ่งลงมาเคลียร์เนี่ย นี่ยังขึ้นได้อีกเยอะใช่ไหมคะ ตอนนั้นอยู่ตรงนี้เราเลิกไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปจับจังหวะใหม่ ก็คืออันนี้คือเล่นสั้นนะคะพี่ๆ ใครจะเล่นสั้น spot เล่นสั้นเนี่ยปิดก่อนข่าว แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเป้า time frame day น่ะ เป้าขึ้นเขายังมีอยู่ก็คืออยู่แถวนี้ค่ะพี่ๆ 2,233 ตรงนี้ก่อน อันนี้ของ day ส่วนจังหวะถ้าจะย่อ buy ของ day ก็คือถ้าเกิดหลุดแถว 2,040 กว่าถอยมาก่อนมีโอกาสลงได้ถึง 2,001 เลย แล้วก็อันนี้พูดนานไม่เอ่ยว่า 16 นาที เดี๋ยวอันนี้ขอพูดเรื่องทองคำแท่งหน่อยนะคะ อันนี้คือเป็นแค่การแบบกรณีศึกษาแชร์ไอเดียเนาะ นี่ คือทองคำอะค่ะเขามีเป้าเขามาถึงเป้าแล้ว แล้วตอนนี้คือเขายังขึ้นได้อีกไหม เขาขึ้นได้อีกนี่แท่งเขาแข็งแรง แต่สิ่งที่น้องกำลังจะแชร์คือน้องไปเจอชุดต้นรอบเขามา คือก็ยังพูดเหมือนเดิมนะว่าทองคำเนี่ยชุดต้นรอบเขาอะมีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เจอคือยังไงเขาจะต้องเผชิญกับค่าเงินบาทอยู่ พอเผชิญกับค่าเงินบาทเราต้องคอยจับค่าเงินบาทไปด้วยค่ะพี่ๆว่าเงินบาทเนี่ยมันได้ถึงไหน แล้วตอนเนี้ยคือเราทองมันขึ้นมาเยอะจริงๆ แล้วเคยเห็นพี่ๆหลายท่านเขาเคยแบบติดหนักเนาะ ติดหนักแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาแชร์ไอเดียกันตรงนี้ดีกว่า แบบไม่อยากให้ต้องมาเจอประสบการณ์ที่ติดนานติดหนักอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆก็เลยไม่อยากให้เจอค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวแชร์กันหน่อยนึงว่าเราจังหวะทองคำแท่งเนี่ย อันนี้เสนอเนาะ มันมาเนี่ย 37,000 แล้วจะถึงเป้า มันถึงเป้า target เขาแล้วแหละ ทีนี้น้องมองว่าเราถ้าใครมี อันนี้ขออนุญาตเอาอีกรูปนึง ถ้าเกิดใครมีสถานะ position อยู่เงี้ย ใครเล่นรอบ TP อ่ะก็ TP ไปเลย แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยน้องพี่จะเก็บ อันนี้ตามสะดวก เพราะยังไงในระยะยาวทองคำอ่ะมันก็จะเป็นรอบที่ขึ้นที่สวยงามอยู่แล้ว แต่ว่าทุกๆการขึ้นอ่ะมันจะต้องมีอะไรที่ย่อก่อน แล้วน้องเอามาจากรอบสวิงชุดขึ้นอ่ะ เนี่ยชุดต้นรอบตรงเนี้ย ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย แล้วชุดปลายทางอ่ะ ที่จะเป็นปลายทางเขาอยู่ที่ 38,000 ประมาณนี้เนาะ นั่นน้องอ่ะเดาใจว่าถ้าเกิดมาแถวแถวชุดตรงเนี้ย น่าจะมีการจังหวะปิดทำกำไรจากคนที่มาที่ buy มา ส่วนคนที่บอกน้องพี่ตกรถพี่อยาก buy เดี๋ยวพี่มารอ buy แถวนี้เนี่ย 35,000 34,000 น้องว่ามีโอกาสได้เห็นนะ แต่ว่าไอ้ตรงช่วงล่างตรงเนี้ย 30,000น่ะ จะมีโอกาสเห็นไหม ต้องไม่หลุด 35,000 ถ้าหลุด 35,000น่ะ น้องว่ามีโอกาสเห็น 31,000นะ ประมาณนี้ อันนี้ทุกอย่างเราเล่นในระดับ week นะคะ พี่ๆ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย อันนี้ทองคำแท่งเนาะ แล้วก็บิตคอย บิตคอยเนี่ย มีคนเคยถามว่าน้องมันจะเล่นถึงไหน ก็ทำชุดซิกแซกขึ้น เขาก็เล่นมาถึงชุดซิกแซกแล้วที่ 74,000 แต่มาไม่ถึงมา 73,000 นิดๆเนาะ อาจจะวัดจับจังหวะเขาคร่าวๆ แล้วตอนนี้เขาลงมาย่อแล้วเขาตราบใดเขาไม่หลุดตรงนี้นะคะบิตคอย นี่ เขาไม่หลุดที่ 58,999 เนี่ย คิดว่ายังมีจังหวะไถขึ้นอยู่ เพราะ time frame ย่อยน่าจะฟอร์มกรอบแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ใครมีจะเข้าของเนี่ย cut ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาหลุดเมื่อไหร่อ่ะ น้องว่าเขาจะลงมาแถวประมาณหลุด 58,000เนี่ย เขาน่าจะลงได้แถว 50,000 49,000 48,000 46,000แถวเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นจังหวะสำหรับคนที่จะเก็บของและเก็บใน time frame ใหญ่ แต่ตอนนี้คือเรารอให้พ้นวันนี้ไปก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่าวันนี้ข่าวแรงเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เป็นได้แค่คนตัวเล็กๆที่ว่ามาเรียนรู้ศึกษาในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแชร์ไอเดีย แล้วก็มีเงินบาท เงินบาทอีกตัวหนึ่งเงินบาท เงินบาท เงินบาทเหตุผลที่อยากแชร์ เพราะว่ามันประคองกับคนที่เล่นทองคำแท่งอะ คือเงินบาทตอนเนี้ย น้องมองไอ้ชุดเนี่ยเป็น invert เนาะ เพราะนั้นมีโอกาสมา test ต้านแถวนี้นะ เนี่ย 36,000 ไอ้ 36.9 เนี่ย มีโอกาสนะ แต่ข้อเดียวคือห้ามหลุดตรงนี้ ถ้าหลุด 35.2 อะคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาไม่อยู่แหละ คิดว่าน่าจะมีจังหวะลงมาหาแถวพื้นๆแถว 34 เพราะนั้นถ้าเกิดที่น้องให้ดูเงินบาท เพราะว่าทองคำแท่งมันมีผลกับเงินบาท บางที spot ขึ้นแล้วบาทมันแข็งอะทองมันก็ไม่ไป แต่ถ้าเกิดบาทมันอ่อน แล้ว spot ขึ้นด้วย อันเนี้ยกำไร แต่น้องชอบเจอคือเวลา spot ขึ้นนะคะ spot ขึ้น spot ขึ้นบาทจะลง เจอประจำ เวลา spot ลง บาทจะอ่อนเพื่อพยุงไม่ให้ทองมันถูกมาก อันนี้คนเล่นทองคำแท่งเขาน่าจะรู้ดี แต่อันนี้มาแชร์ไอเดียนะว่า โอเค ในระดับ time frame ใหญ่ทุกอย่างยังอยู่ในเป้าใหญ่ที่เราวางแผนไว้หมด แล้วก็หาจังหวะ guideline แนวทางมากกว่าว่าทองคำมันจะไปประมาณไหนเนาะ ก็หมดหรือยังเนาะ ก็หมดแล้วล่ะ3ตัวที่น้องดูเป็นกรณีศึกษาเป็นการแชร์ไอเดียนะคะ พี่ๆทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะน้องขอแชร์ไอเดียอย่างหนึ่งว่า อันนี้ก็คือเป็นเป้าที่น้องว่าจะไปเนาะ ขออนุญาตแชร์ไอเดียอย่างหนึ่งว่า การวาง SL สำคัญมาก สำคัญคืออะไร ถ้าพี่ๆมี SL พี่ๆมีจิตวิทยาการเทรดควบคุมอารมณ์เทรดไม่อยากเอาคืนไม่อยากอะไร พี่ๆอยู่ในตลาดได้ แต่ถ้าพี่ๆไม่วาง SL พอร์ตพี่ใหญ่เท่าไหร่แล้วพี่ยิ่งมีอารมณ์เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้แก้ cut เบิ้ลไม้อารมณ์แบบเราจะเอาคืนอ่ะ มันจะทำให้เราหมดจริงๆ แล้วตลาดเนี้ยมันน่ากลัว น่ากลัวคือหนึ่งถ้าเราไม่คุมจิตใจ เราไม่คุมระบบการเงินของเรา เราไม่ทำตามแผน มันไม่ต่างอะไรจากการพนัน น้องน้องอยากให้พี่ๆอะค่ะ ที่เข้ามาใหม่หรืออยู่มานานแล้ว หรือที่เก่งที่ยังเจอปัญหาอยู่อะ อยากให้ค่อยๆค่อยๆปรับ แต่พี่ๆท่านใดที่เก่งแล้ว อันนี้น้องน้องไม่ก้าวล่วงแบบอยากให้พี่ๆเอามาแชร์ไอเดียช่วยๆกันด้วย เพราะว่า น้องสังเกตตั้งแต่ 2-3 เดือนมานี้เห็นคนบ่นกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะยังมีคนติด sell อยู่แถวแถว แถวแถวนี้อยู่นะ เนี่ยแถวแถวแท่งที่เบรกขึ้นมาอยู่อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะว่าถ้าติดแล้วแล้วยังไม่ได้ปิดอ่ะ คือเนี่ยมันห่างเยอะพี่ๆต้องลองพิจารณา แต่ว่ามัน ด้วย timing ด้วยอะไรค่ะ ทุกอย่างต้องใช้การอดทนรอบางท่านเขา ไม่วาง SL เขาวาง Money Management MM Port อ่ะ เขาจะไม่เติมไม้นะพี่ๆเขาจะวางเลย แล้วน้องกำลังจะบอกว่าตลาดตอนนี้น่ากลัว สมมุติเราเผื่อทางวิ่ง100เหรียญอะ100เหรียญตอนนี้ไม่พอนะ ไม่พอนะ เพราะนั้นเราสำคัญมากๆค่ะ แล้วคนมาเทรดตลาดเยอะ ตลาดนี้มันเป็นตลาดใหญ่ระดับโลกอะ มันเล่นกับจิตใจคนจริงๆค่ะ ก็เลยเป็นกำลังใจให้ผู้พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พูดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ตื่นมาเห็นปึ้งขึ้นมาเลย ตอนแรกว่าจะไม่มาอัพค่ะ แต่ทีนี้คิดเรื่องนี้ไว้นานแล้วอะว่า อยากจะแชร์ไอเดียมากกว่า แบบ เป็นกรณีศึกษาเทรดไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อยากให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาในตลาดอยู่ด้วยกันนานๆ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ได้เทรดได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากแบบว่า ออกไปทีละคนสองคน เพราะรอบตัวก็เริ่มมีคนออกไปแล้วค่ะ ก็เลยเหงาแล้วทีนี้ก็เลยมาทำช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับฟังที่กดติดตามที่มาคอมเมนต์ที่มากดไลค์ให้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ น้องก็ จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็มาแชร์กรณีศึกษาแชร์ไอเดียแนะแนวกันไปเป็นเพื่อนกันไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ